สีฟ้าอ่อนนะคะ อันนี้คือสีฟ้าเข้มนะคะ อันนี้คือรหัสที่ 7 นะ ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะ ตัวนี้คือรหัสที่ 7 นะคะ จอจานทอทง7ขอสีขาวกลับมานิดนึงค่ะ รหัสจอจานทอทง7ค่ะ มีฟ้าเข้มฟ้าอ่อนนะ มีฟ้าเข้มฟ้าอ่อนนะคะ ต่างกันนะ สีฟ้าเข้มคือตัวนี้ สีฟ้าอ่อนคือตัวนี้ เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้คือลายทิวลิปค่ะ ใส่สบายมากๆนะคะ ลูกค้าที่ยังไม่เคยลองใส่เสื้อแบรนด์ Pink Boutique นะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นงานเนื้อผ้าคอตตอนนะคะ อาจจะไม่ได้สวยงามเท่าแบบงานลูกไม้ ถ้างานลูกไม้เนี่ยจะเน้นแบบใส่แบบออกงานอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถ้าลูกค้าแบบแค่อยากแบบใส่แบบวันสบายๆอะไรแบบนี้ค่ะ แนะนำเป็นงานคอตตอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังร้อนเลยนะ เนื้อคอตตอนเนี่ยจะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยใส่สบายแล้วก็มีความดูดีแล้วก็สวยงามอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นเนื้อที่บางและเบาและนิ่มนะคะ ยิ่งซักก็ยิ่งนิ่มนะคะสำหรับตัวเนื้อคอตตอนพวกนี้คือนิ่มมากๆ สีฟ้านะคะ ใส่ไปทะเลสวยนะคะ ก็คิดว่าอาจจะให้คุณแม่ใส่เหมือนกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวดาจะมีแบบไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยดาก็จะให้แม่ใส่เหมือนกัน เพราะว่าโทนที่เราแบบนัดกันแต่งตัวก็คือแบบโทนสีฟ้าเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ชอบสีฟ้าอ่อนก็แนะนำสีฟ้าเข้ม สีฟ้าเข้มจะทำให้เราดูมีความสดใสมากขึ้นนะคะ สีฟ้าเข้มจะทำให้เราดูมีความสดใสมากขึ้นนะคะ แบบนี้เลย มีสีอื่นอีกไหมคะพี่ดีม สีอื่นมีอีกไหม เผื่อไม่ชอบสีฟ้าไม่ชอบสีขาวนะคะให้น้องหามาให้ดูอีกเพิ่มอีกนะคะ เดี๋ยวให้ดูสีอื่นๆเพิ่มอีกนะคะก็ฝากถือแป๊บนึงครับ มีสีชมพูกะปิด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือสีชมพูกะปินะคะ อันนี้เขียว เขียวจะเป็นเขียวเข้มเลยนะคะ จะเป็นแบบเขียวเขียวหัวเป็ดนะคะ เขียวเข้ม อันนี้คือเขียวเข้มนะคะ ลายทิวลิปเหมือนกัน แล้วก็มีเหลือง แล้วก็มีเหลืองค่ะ เหลืองจะเป็นเหลืองเข้มเหมือนกันค่ะ เป็นเหลืองเหลืองเหลืองดอกบวบนะคะ เป็นเหลืองเข้มนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือแบบโทนเข้มเลยนะคะ แล้วก็สีชมพูชมพูกะปินะคะแต่สีอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ นัดกันใส่แบบสีละคนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค รหัสที่ 7 นะคะ จอจานทอทง7